ต้านะครับนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาขานะครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากเคมอเตอร์นะครับลูกหมากนิยมตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังไอเฮิร์บแล้วก็ทางเช่าครับทางเช่า
อ่ะบูเลยครับ ตอนนี้ศักดิ์เล็กไม่ถอยแล้ว ไม่ถอยแล้วครับเป็นฝ่ายขยับเดินด้วยครับเดินเบียดเดินชน ไม่อย่างนี้มันแน่ครับเดินซดกันแบบนี้ครับทีต่อทีโดนต่อโดน
กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแล้วครับอันนี้ครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ของเขาในวันนี้คือศักดิ์เล็กนะครับ อ่าเอาละครับหมัดหนึ่งสองมา ต้องบอกว่าต้องตะลุมบอลแล้วนะครับทางด้านของบินลาดินครับช้าไม่ได้ครับเวลานั้นไล่หลังนะครับยังมีเวลาให้บินลาดินอยู่ครับ
นี่นะครับโอ้โหสดรวิชิตอลอโซเอเมืองนนท์สมจิตแว่นแก้วสามแรงแข่งขันที่ออกคู่มวยมาแต่ละคู่แต่ละคู่นี่ต้องเบียดตลอดคู่นี้นะครับศักดิ์เล็กแดงน้ำเงินบิลาดิเอา เอาบังเข้าไปเอาแม่เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมเสียคูไม่ได้นะครับเอาเออเอา
อ่ะช็อตนี้สวยครับบิลาดิน แม่วันด้วยครับคิดไปด้วยครับใช้สมองเยอะหน่อย เอาดันแทงซ้าย ศักดิ์เล็กไม่สนครับขยับเดินเร็ว ให้ความสดครับอ่ะชวนทะเลาะชวนปะทะไปด้วยครับ ตีต้นขาบิลาดินดันแขนไล่แขน จังหวะนี้เป็นไง กรรมการแยก
นั่นแหละครับหาเหลี่ยมตีไม่ได้แล้วครับชูชาติเก้ากิจแยกออกมา บินลาดินแข้งขวาแล้วดันออกไปวงในตั้งแขนไว้เข่าซ้ายยัดแล้วผลักออกเลยครับ โอ้โห เนี่ยครับจังหวะใครจังหวะมันแล้วครับ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนครับชอบทรงไหนชอบใครชอบมันนะครับชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วบิดออกมาศักดิ์เล็ก อ่า ดอกสุดท้ายครับศอกขวาตอกเข้าไปแข้งซ้ายครับ โอ้โห เป็นอีกคู่หนึ่งครับของจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟมวยดีวิถีไทยในวันนี้ครับ ต้องบอกว่าเข้มข้นเร้าใจจริงๆนะครับ
โอ้โหต่อยต่อยแล้วมันอร่อยเหาะเลยอ่ะ
อาศัยจังหวะโต้แบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ศักดิ์เล็กเดินเกมเร็วซ้ายหมดยกพอดี
จริงๆนะครับลุ้นกันต่อครับยกที่สี่ครับ ไฮไลท์ชี้ชะตานะครับต้องบอกว่าช็อตต่อช็อตเลยครับ
มาดูกันต่อนะครับ บิลาดินวันนี้มานิ่งมาละเอียดจริงๆนะครับ ทุกเม็ดทุกดอกที่ออกไปนั้นหวังผลตลอดเลยนะครับ ไม่ได้ออกพร่ำเพรื่อตอนนี้กลับเป็นฝ่ายของศักดิ์เล็ก ต้องชวนทะเลาะชวนปะทะไปด้วยครับ ช้าไม่ได้การนานไม่ได้คุณต้องลุ้นต่อครับศักดิ์เล็กเดินให้เร็วขึ้นอีก บิลาดินไม่ปะทะด้วยครับมาเอามาแล้วแข้งขวาได้มาหนึ่ง ต้องออกให้ต่อเนื่องครับศักดิ์เล็ก
เอาขยับมา ขวาแลกขวากันบิล
ค่ายมวยยอดเยี่ยมวงการมวยเมืองไทยครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีนั้นนี่ต้องบอกว่า ชิงแชมป์เจ็ด เส้นนะครับภายในระยะเวลาเจ็ดเดือนได้ทั้งเจ็ดเส้นเลยครับ นั่นคือผลงานโดดเด่นแล้วครับผลงานชิ้นโบแดงของค่ายมวยแสงมรกตเอาแล้วครับ ก็ได้ศักดิ์เล็ก บิลาดินอ่าเด้งตีด้วยเข่าขวาครับดันเข้าเชือกข้างๆเชือก อ่าตี
เร็วขึ้นอีกครับเจสซี่ลินการ์ด ศักดิ์เล็กเดินอ้าวชวนทะเลาะมา ช่วงปลายยกสี่เร่งแล้วครับ พยายามจะเร่งแบบสุดสปีดครับ ศักดิ์เล็ก ขยับเดินเร็ว บิลลินวันนี้ดูครับใช้สมอง เอาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ แบบไม่มีมันเจือปนเลยครับ เลือกตลอดครับดู
เอาทันกันเอาศักดิ์เล็กโตเตะได้สวย เอาอีกดอกหนึ่งสองดอกแล้วนะบิลาดินเอาโตคืนหนึ่งเอาแม่ขวาล้วนๆทั้งคู่เอาซ้ายมาขวาติด
อืมต้องบอกว่าเน้นๆทั้งนั้นแหละครับบินลาดินวันนี้ที่ออกครับอ่าศักดิ์เล็ก เกี่ยวได้ศอกขวาขวางหน้า อ่าคุณสุวรรณพรหมเหมือนครับต้อง
เกมด้วยนะครับประกอบกับเสียงฉากข้างหลังครับทีบทีบทีบหมดยกที่สี่
แล้วก็ทางเช่าด้วยนะครับทางเช่าเอามาลุ้นกันต่อนะครับยกสุดท้าย แล้วก็นึกถึงโตโยต้านะครับนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาเข้าสู่บริการสิบเก้าแห่งน้ำมันยนต์ตั้งแปดปีรถผูกสิบปีศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์ครับ
ยกห้ามาพร้อมกับเงินอัดฉีดให้กับ ศักดิ์เล็ก สองแสนบาทครับเอาละครับยกสุดท้าย ในสถานการณ์ที่ตอนนี้บิลลาดินพยายามจะคุมเกมไว้ครับวันนี้มานิ่งมาดี เนื้อเนื้อเน้นเน้นครับ อืมเอาตอนนี้ศักดิ์เล็กพยายามจะฟันศอก ลุยนะครับไม่มีอะไรจะเสียทำนองนั้นแหละครับต้องลุยอย่างเดียวครับศักดิ์เล็ก
นั่นแหละครับยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ ยังไว้วางใจไม่ได้ศักดิ์เล็กหมัดขวาศอกขวาเติมเข้าไปครับบิลลาดินคืนด้วยแข้งซ้ายครับ เนี่ยครับสู้ตายถวายชีวิตเลยครับอัดฉีดสองแสนนะครับ ขวัญและก็กำลังใจจากแฟนมวยครับศักดิ์เล็กเอาละครับ เวลาเหลือไม่เยอะครับเวลาเหลือไม่เยอะครับ อยากทำอะไรต้องรีบครับ ตำราหน้าสุดท้ายในการจะพลิกเกมเนี่ยครับหมัดกับศอกเท่านั้นแหละครับใส่เข้าไปครับศักดิ์เล็ก อ่ะบิลลาดินตั้งแขนเอาไว้ครับดันออกมา อ่าเนี่ยครับเอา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 บิลลาดิน โอ้โหหัวใจแทบวายครับ
โอ้ยโอ้ยอย่านะอย่าล้อเล่นนะอย่าล้อเล่นนะนี่ เอา มาดูนะครับ
โอ้โหดูครับ อีกหนึ่งนาทีครึ่งครับ ศักดิ์เล็กลุยเต็มตัว ลุยเต็มตัวเต็มสูบต่อย บินโตในขวาบิน แข้งเข่าขวาไปทีหนึ่งเอาละครับตอนนี้ เร่งสุดสปีดเลยครับศักดิ์เล็กในช่วงเวลาที่เหลืออีกหนึ่งนาทีเศษ เลือกเอาเลยครับแต่ละเม็ดแต่ละดอก ครบ ห้ายกนะครับ
อ่าเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จ้างสามท่านธานินภูมิผิวราชิตแช่มชื่นแล้วก็พงศักดิ์แป้นละม่อมครับรวมคะแนนแล้วก็ ชูมือให้บินลาดินแสงมรกตนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับแก้มือล้างตาที่เคยแพ้มาก่อนหน้านี้ได้สำเร็จแล้วครับเนี่ยครับล้างตาได้แล้วนะครับ
แม่วันนี้เท่เลยอะเท่เลยนะครับบิลลินแสงมรกต ชนะศักดิ์เล็กสจสันชุม